กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าวัยเป้ง 2 ซึ่งเป็นภาพยนตร์ของทางคุณพจน์อานนท์นั่นเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ใช่คลิปที่สปอยเต็มๆ แต่จะเป็นเน้นการรีวิวและพูดถึงส่วนที่ผมชอบหรือไม่ชอบ แต่ก็ยังมีส่วนที่สปอยบ้างในบางส่วนสำหรับคนที่ต้องการไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถไปรับชมกันก่อนได้นะครับ ซึ่งผมจะไปพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างภาคแรกกับภาคที่ 2 และเนื้อหาในภาคนี้ และค่อยไปรีวิวนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยห่างจากภาคแรกนะครับผมถึง 10 ปี ซึ่งตัวหลักของเรื่องเนี่ยก็ยังคงเป็นเป้ง และน้องชายอย่างป๋องแปง ในภาคนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะได้สูญเสียแม่ของเขาไป ซึ่งทำให้แปงนะครับเขาได้หันหน้าสู่อบายมุขในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป้งได้ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศส และเขาต้องกลับมาเผชิญกับปัญหามากมาย แต่จู่ๆเป้งกลับเข้าโรงเรียนเดิมนั่นคือวุฒิประทีปปัญญา และได้เข้าไปอยู่ในแก๊งที่มีชื่อว่าดีแตกจึงทำให้รู้ว่าแก๊งนี้กำลังมีปัญหาอยู่กับแก๊งโรงเรียนคู่อริที่มีชื่อว่าแก๊งกะโหลกหมาของโรงเรียนเทพประทาน และยิ่งไปกว่านั้น แก๊งกะโหลกหมายังมีแบ็คใหญ่อย่างบิ๊กนักเลงคุมอู่ซ่อมรถ และมีพรรคพวกเป็นอดีตแก๊งไส้เลื่อนสะเทือนติงที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเป้งในภาคแรกอีกด้วย หลังจากนั้นเป้งก็ได้พบปัญหามากมายที่เกิดขึ้นระหว่างแก๊งที่เขานั้นเข้าไปอยู่ด้วย หลายๆคนก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเป้งเนี่ยเขายังคงเรียนอยู่ทั้งๆที่ในเรื่องย่อได้บอกไว้แล้ว ว่าเขาได้ไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสและกลับมา แต่ยังคงมาศึกษาอยู่ม.ปลายอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในตอนที่ผมรีวิวนะครับ เพราะมันจะมีบางส่วนที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันยังขัดหูขัดตาอยู่ แต่สิ่งที่มันเชื่อมโยงระหว่างภาคแรกกับภาคที่2นั่นก็คือ ตัวละครหลักอย่างเป้งแล้วก็แป๋งแล้วก็แม่ของทั้งสองคนนะครับที่ยังคงมาจากภาคแรก แต่ภาคนี้เนี่ยทั้งสองพี่น้องเนี่ยได้สูญเสียแม่ไป ซึ่งทำให้น้องชายอย่างปองแปงนะครับได้ไปเข้าสู่ด้านมืดเข้าสู่อบายมุขและไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคู่อริของเป้งที่กำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ด้วย หลายๆคนก็คงสงสัยว่าในภาคแรกเนี่ยเป้งไม่ถูกกับติงที่เป็นหัวหน้าแก๊งไส้เลื่อนสะเทือนติ่งใช่ไหมครับ ภาคนี้เนี่ยติ่งไม่ได้มา หลายๆคนได้ถามถึงว่าติ่งนั้นไปไหน เขาได้บอกอยู่ว่าตัวของติ่งเนี่ยเขาได้ทำน้องสาวของแมว ลูกน้องของเขาในแก๊งนี่แหละนะครับท้อง ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องในภาคแรก แต่หลังจากนั้นเนี่ยจู่ๆติ่งเขาก็กลายไปเป็น LGBTQ นะครับ โดยที่เปลี่ยนชื่อจากติ่งเนี่ยกลายเป็นเฟิร์ส ซึ่งไม่รู้ว่าตัวหนังเนี่ยพยายามจะล้อติ่งหรือเปล่า หรือข้ามจักรวาลให้ติ่งกลายเป็นเฟิร์สที่อยู่ในเรื่องพี่นาคไปแล้ว ซึ่งก็เป็นนักแสดงคนเดียวกันนั่นก็คือคุณเจมส์นั่นเองนะครับ อันนี้ตัวหนังได้บอกไว้แล้วว่าติ่งเนี่ยหายไปไหน ซึ่งก็คงจะไปวิ่งหนีพี่นาคอยู่ในเรื่องพี่นาคนั่นเอง อันนี้เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างภาคแรกกับภาคที่2นะครับ ส่วนแมวเนี่ยที่เป็นเพื่อนของติ่งในภาคแรกก็ยังคงอยู่ในแก๊งที่เป็นคู่อริกับเป้งอยู่ณตอนนี้ด้วย ส่วนโต๊ดที่เป็นคู่หูของเป้งในภาคแรกนะครับ ตอนนี้เขาได้กลายไปเป็นครูแล้ว ซึ่งในตัวหนังเนี่ยเขาก็ใส่ปมของแต่ละคนในแก๊งที่เป้งเข้าไปอยู่เนี่ยมายิบย่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปมของยาเสพติดที่บางคนเข้าไปยุ่งเกี่ยว ซึ่งเหตุผลก็จะเป็นพวกขาดความอบอุ่น บางคนก็จะเป็นปมที่ไปยิงแก๊งคู่อริจนเสียชีวิตแต่ก็มีคนในกลุ่มเองที่ตกเป็นแพะเพราะตำรวจนั้นจับคนผิดบางคนก็ไปทำผู้หญิงท้องซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ดันไปเป็นน้องสาวของบิ๊กเจ้าของอู่ซ่อมรถที่เป็นลูกพี่ใหญ่ของแก๊งกะโหลกหมาที่เป้งไปมีเรื่องอยู่ด้วยรวมถึงคนในแก๊งไส้เลื่อนอย่างพวกของแมวที่ก็อยู่ในแก๊งนี้จึงทำให้พวกเขาเนี่ยมีปัญหากับพวกของเป้งจริงๆแล้วปมพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยิบย่อยนะครับแต่หลักๆโคของเรื่องเลยก็คือทั้งสองแก๊งนี้เนี่ยไม่ถูกกันแล้วก็มีปัญหากันมาตลอดจึงทำให้เป้งเนี่ยต้องเข้ามาช่วยกลุ่มนักเรียนพวกนี้แล้วก็ต้องมาต่อสู้กับพวกของบิ๊กนั่นเองซึ่งมาเป็นตัวร้ายตัวใหม่ในภาคนี้ซึ่งตัวหนังก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็แค่อธิบายปมของแต่ละคนและให้เป้งเนี่ยมาช่วยแก้ไขสุดท้ายแล้วเป้งก็ต้องไปไฟกับหัวหน้าใหญ่ของแก๊งฝั่งคู่อรินั่นเองหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิวและจะไปพูดถึงฉากที่ชอบกับไม่ชอบซึ่งต้องบอกก่อนว่าหนังของสไตล์พี่พจน์อานนท์นะครับที่เคยทำมาหลายๆเรื่องเนี่ยสไตล์ของแกเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็จะหยิบนู่นหยิบนี่เข้ามาใส่ในตัวหนังแต่เรื่องนี้ก็จะแตกต่างจากหอแต๋วแตกที่อยากจะเล่าอะไรก็เล่าซึ่งในเรื่องไวเป้เนี่ยก็ยังมี story อยู่แต่บางฉากบางตอนก็ถูกใส่เข้ามาแบบไม่ได้ปูมาก่อนนะครับว่าต้องการจะสื่ออะไรตรงนี้หลายๆคนที่ไปดูเนี่ยถ้าคิดว่าดูแบบชิลๆก็อาจจะชอบแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเลยส่วนตัวของผมนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่4 เต็ม 10แล้วกันนะครับผมยังรู้สึกว่าตัวของผมเนี่ยเข้าไปในเรื่องค่อนข้างยากเพราะว่าปมในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะสเปซสปาหลายๆปมแต่ผมเข้าใจว่าทางพี่พจน์เนี่ยพยายามจะสื่อในประเด็นหลายๆประเด็นเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นสะท้อนออกมาจากตัวหนังนะครับเดี๋ยวไปพูดถึงข้อดีที่ผมชอบในเรื่องกันแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือฉากต่อสู้ของเป้งในตอนที่ฝนตกนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป้งกำลังไปช่วยน้องของเขาอย่างแป๋งที่กำลังถูกแก๊งของบิ๊กและก็แมวจากอดีตแก๊งไส้เลื่อนเนี่ยกำลังรุมทำร้ายอยู่เป้งจึงเข้าไปช่วยในฉากนี้เป็นฉากที่ต่อสู้ไปแล้วก็ฝนตกด้วยจึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า feel มันคล้ายๆกับเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตายซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีและผมก็ชอบจึงทำให้ผมรู้สึกว่าฉากนี้มันใกล้เคียงกับในเรื่องนั้นมากๆยกเว้นฉากอื่นนะครับซึ่งในตัวเรื่องเนี่ยมันจะดีอยู่ฉากนี้แหละที่ผมชอบนะครับฉากต่อสู้เนี่ยหลังจากนั้นนะครับผมในตอนจบเนี่ยมันก็จะสู้กันนานแล้วก็ไม่ค่อยสนุกบางฉากเนี่ยก็ต่อสู้กันไปแล้วก็เน้นฮาใส่ตลกเข้ามาปะปนซึ่งการต่อสู้ของเป้งเนี่ยก็ยังคงโอเคอยู่นะครับแต่พอเป็นการต่อสู้เป็นการสู้กันระหว่างแก๊งหญิงหญิงหรือว่าแก๊งขาสั้นที่เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาสู้กันเนี่ยมันยังรู้สึกว่ามันเบามากๆดูเฉยๆไปเลยนะครับส่วนที่ดีเนี่ยก็เลยขอยกให้กับเป้งในฉากฝนตกนะครับผมอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมชอบนั่นคือ ความตลกความทะเลนของโต๊ดซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีโต๊ดเนี่ยในเรื่องนี้ผมคิดว่าสีสันในเรื่องเนี่ยมันคงจะจืดชืดมากๆเพราะหนังเนี่ยพยายามจะใส่ความดราม่าเข้ามาเยอะมากๆพยายามสร้างปมให้กับทุกคนพอมีโต๊ดเข้ามาในเรื่องมันยังพอมีมุกตลกให้คลายเครียดได้บ้างถึงบางมุกเนี่ยมันจะไม่ได้ฮาซึ่งถ้าใครเนี่ยไปดูแล้วก็จะเห็นว่าโต๊ดเนี่ยมาฮาในตอนจบในขณะที่กำลังสู้อยู่อย่างเครียดๆเนี่ยพอเขามาเล่นมุกหรือมาใส่จังหวะโจ๊กเนี่ยมันก็หลุดขำออกมาได้เหมือนกันนะครับผมเลยคิดว่าตัวละครเนี่ยสร้างสีสันได้ดีในเรื่องนี้และเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะครับนี่เป็น2อย่างที่ผมชอบในเรื่องนี้เดี๋ยวไปพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับที่ผมค่อนข้างจะไม่ชอบนั่นคืออย่างแรกที่ผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องนี้ใส่ความดราม่ามาเยอะมากๆอย่างที่บอกไปว่าตัวหนังเนี่ยอาจจะอยากพูดถึงประเด็นหลายๆประเด็นที่สะท้อนสังคมวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดยาเสพติดเรื่องการทำผู้หญิงท้องเรื่องการรักกันในเพศเดียวกันรักกันในวัยเรียนเพราะตัวหนังเนี่ยเขาจะได้ปูว่าบางคนเนี่ยลำบากยากเข็ญไม่มีพ่อไม่มีแม่บางคนอยู่ไกลจากพ่อจากแม่บางคนเกิดมาต้องดูแลน้องต้องทำงานหาเลี้ยงน้องบางคนอยู่กับยายบางคนอยู่กับพี่สาวพี่สาวต้องทำงานหาเงินมาส่งเขาเรียนซึ่งแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างจะมีชีวิตที่ดราม่ามากๆและประเด็นพวกนี้เนี่ยก็ใส่มาค่อนข้างเยอะนะครับพอมันตูมลงมาในตูมเดียวแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ดูไปแล้วมันก็ไม่อินเพราะว่าอยู่ดีๆบางฉากก็โผล่มาแล้วก็มาทะเลาะกันแล้วก็มานั่งเศร้าว่าเอ๊ะน้องชายของฉันทำไมไปก่อเรื่องทำไมต้องไปติดคุกว่าทำไมลูกชายของฉันถึงต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งที่เขาเนี่ยพยายามหาเงินส่งลูกชายเรียนซึ่งตัวหนังเนี่ยไม่ได้ปูความสัมพันธ์ของครอบครัวคนเหล่านี้มาก่อนจึงทำให้รู้สึกว่าพอใส่ฉากพวกนี้เข้ามามั่วๆเนี่ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกอินอะไรนะครับผมคิดว่าบางทีเนี่ยไม่ต้องใส่ปมให้กับทุกคนก็ได้ใส่แค่บางคนเอาปมเดียวที่มันไม่ต้องซ้ำกันก็พอซึ่งมันก็มีจุดหนึ่งที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือมันจะมีศึกระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงซึ่งในตรงนี้เนี่ยเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยไปรักกันแต่จู่ๆผู้หญิงคนนี้นะครับผมนั่นก็คือจ้าจ๋าน้องของบิ๊กเนี่ยที่เหมือนไปคบกับผู้หญิงอยู่แล้วแต่ก็ไปคบกับผู้ชายด้วยซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือหนึ่งในแก๊งของเป้งนั่นเองจึงทำให้มีศึกระหว่างหญิงหญิงเกิดขึ้นซึ่งในตรงนั้นเนี่ยนึกอยากจะตีกันก็ตีกันไปเลยนะครับผมวันนี้ก็ค่อนข้างงงอยู่เหมือนกันแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเนื่องจากจะมีเรื่องของหญิงๆแล้วจ้าจ๋าเนี่ยก็กลับท้องกับผู้ชายคนนี้และมันก็ไม่รับนะครับทำไมมันถึงไม่รับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงนะครับผมจริงๆแล้วมันก็ชอบผู้ชายซึ่งมันก็อยู่ในแก๊งเดียวกันนี่แหละก็เลยเอาอะไรกันเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นเกย์แต่ก็ไม่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงจนทำให้ผู้หญิงท้องก็เลยว่ามันความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องนึงคือประเด็นหลักๆเลยก็คือนักแสดงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเพียงแค่แก๊ง2แก๊งเนี่ยที่มีปัญหากันจำหน้าใครกันแทบไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย character เนี่ยไม่มีใคร character ชัดเลยทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นคนที่ดัดฟันผมแสกกลางตัดผมสั้นที่แหวกกลางแล้วก็ตะปอยข้างทั้ง2แก๊งเลยและสีหน้าสีผิวแต่ละคนเนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆฉากตีกันเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใคร แม้กระทั่งบางตัวที่โผล่มาเด่นๆเนี่ยก็ยังแทบจะจำไม่ได้จำเอาแต่ชื่อถึงพอจะดูตามหนังไปได้นะครับพอ character มันไม่ชัดเนี่ยทุกคนมันก็เลยปะปนกันไปหมดเลยไม่รู้ใครเป็นใครเด่นอยู่แค่ตัวละครหลักๆเท่านั้นตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกจะ fail นะครับผมนอกเหนือจากบทแล้วเนี่ยมันดูตัวละครไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับผมส่วนใหญ่คนที่มาเล่นเนี่ยจะเป็นไอดอลจะเป็นพวก TikToker ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเด็กๆเนี่ยไปดูก็อาจจะชอบอาจจะกรี๊ดกราดกันแต่สำหรับผมเนี่ยผมคุ้นหน้าคุ้นตาแค่บางคนนะครับตัวนอกนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยหน้าตาค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆแม้มันจะไม่ได้คล้าย 100% ก็ตามอะแต่เวลามันโผล่มาเนี่ยมันโผล่มาพร้อมๆกันและพอมีฉากพูดนะครับทุกคนก็ต้องพูด dialogue คนละประโยคคนละประโยคประมาณว่าคุณครูเนี่ยเดินเข้ามาสวัสดีนักเรียนคนหนึ่งก็จะตอบสวัสดีครับทำไมไม่ไปเรียนกันอีกคนก็จะตอบว่ามารอเรียนครับรีบๆไปเรียนกันได้แล้วอีกคนหนึ่งก็จะตอบคือประมาณว่าคุยกับคนเดียวไม่ได้ทั้งแก๊งเนี่ยต้องมี dialogue พูดหมดคือต้องให้ทุกคนเนี่ยเด่นพอๆกันตรงนี้เนี่ยผมเคยเห็นแต่พวกหนังสั้นนะครับที่ทำกันเนี่ยคือให้ทุกคนเนี่ยมีบทพูดซึ่งบทพูดเรื่องนี้ก็มีบทพูดที่มันค่อนข้างแปลกค่อนข้างเยอะเนื่องจากตัวหนังเนี่ยพยายามจะใส่ประเด็นนู้นประเด็นนี้ก็จะมีการปลอบใจกันจะมีการพูดให้กำลังใจซึ่งมันก็มีหลายฉากที่ค่อนข้างแปลกนะครับไม่รู้ว่านักแสดงเนี่ยอิมพอไว้ขึ้นมาหรือว่าในบทมันมีอย่างนั้นจริงๆแม้กระทั่งคนในแก๊งของเป้งเนี่ยได้ถูกใส่ร้ายถูกจับเป็นแพะข้อหาคดีฆ่าคนตายแต่เพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยก็มีการให้กำลังใจกันอันนี้พอเข้าใจได้แต่บางคนก็บอกเอ้ยสู้ๆนะเว้ยซึ่งแต่ละคนที่พูดออกมาอะไรประมาณนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าฟังแล้วมันไม่ค่อยอินอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่นักแสดงใหม่กันแทบจะทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอีกอย่างนึงก็คือขอประเด็นสุดท้ายเลยละกันที่ผมพูดไปว่าผมชอบฉากที่เป้งเนี่ยต่อสู้ในตรงฝนตกมันจะมีในตอนที่เป้งเนี่ยเวลาเขาจะต่อสู้เขาจะต้องเอากิ๊บมาติดผมใช่ไหมครับซึ่งในตรงนี้ค่อนข้างจะฮาเลยนะครับเพราะว่าตรงที่เป้งเนี่ยหยิบอะไรมาติดผมเนี่ยหยิบกิ๊บมาติดผมเนี่ยคู่ต่อสู้ของเขาจะหยุดให้เป้งทำแบบนั้นมันจะมีฉากหนึ่งที่เป้งเนี่ยถูกลุมอยู่กำลังถูกล้อมและอีกนิดเดียวประชิดตัวเขาโดนแน่แต่เป้งก็ยังคงหยิบกิ๊บขึ้นมาติดผมซึ่งทุกคนก็รอให้เป้งติดด้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงเป้งคงเละไปแล้วอันนี้เป็นซีนเท่ของเป้งนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายผมให้คะแนนไว้ที่4 เต็ม 10 ครับมาเดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่าเป้งเนี่ยทำไมต้องมาอยู่ในแก๊งนี้ทั้งที่เขาเนี่ยเรียนจบไปแล้วกว่า10 ปีแล้วไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วด้วยแล้วกลับมาซึ่งที่ผมจะต้องพูดเนี่ยเพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่มันอยู่ในสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับเป้งที่เขาไปอยู่ในแก๊งนี้เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเรียนจบมาแล้วและกลายมาเป็นครูในโรงเรียนนี้จึงทำให้เขาต้องปลอมตัวเพื่อไปสืบปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนในกลุ่มนี้แหละที่เขาต้องการจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับแต่ละคนซึ่งตัวของเป้งเนี่ยก็จะไปคุยกับคนโน้นคนนี้ คอยไปแก้ไขปัญหาไปคุยกับพ่อแม่ของนักเรียนกลุ่มนี้ให้คอยตามตำรวจตามเรื่องที่ว่าคนในแก๊งนี้เนี่ยถูกจับเป็นแพะและพยายามหาหลักฐานช่วยอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับมันก็มาเฉลยตอนท้ายว่าเป้งเนี่ยเป็นครูที่ปลอมตัวมาแต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตอนที่ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเป้งเป็นครูตรงหน้าเสาธงเป้งเนี่ยยังคงจ่อหูเต็มไปหมดเลยนะครับผมทั้งสองข้างเนี่ยซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่หรืออันนี้ผมไม่รู้นะว่าโรงเรียนเขายอมให้ครูเนี่ยเจาะหูตั้งแต่บนยันล่างเลยหรือเปล่าซึ่งตัวของเป้งเนี่ยเขาเจาะหูเยอะมากๆอาจจะตรงตาม character ของนักแสดงนะครับหรือว่าพี่พจน์อานนท์เนี่ยต้องการให้ character ของเป้งเป็นครูวัยโหดเหมือนครูในการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ไหมซึ่งผมดูแล้วมันก็รู้สึกขัดตาแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำก็คือจริงๆแล้วนักแสดงนั่นก็คือนิกชนาธิปนะครับเขาสักตัวสักแขนเนี่ยค่อนข้างเยอะก็จะมีฉากที่เขาเนี่ยลบรอยสักซึ่งเขาก็จะใส่เสื้อแขนยาวค่อนข้างจะหลายฉากอยู่เหมือนกันเพื่อปกปิดรอยสักของตัวเองนั่นเองนะครับแต่มันขัดตาก็แค่ต่างหูเท่านั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับวัยเป้งซึ่งไปดูแล้วก็รู้สึกว่าดูได้ชิลๆมันค่อนข้างจะดูเข้าใจง่ายเพราะว่ามันเป็นหนังไทยต่างจากหนังหอแต๋วแตกของทางพี่พจน์นะครับแม้หลายๆคนจะบอกว่ามันจับต้นชนปลายไม่ค่อยได้เลยแต่ผมว่าดูแล้วมันก็สนุกดีผมยังชอบมากกว่าเรื่องวัยเป้งภาค2นี่อีกส่วนตัวแล้วเนี่ยทั้งภาคแรกภาค2อารมณ์ของเรื่องที่ผมไปดูเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับ feel ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับคนที่ชอบภาคแรกภาค2เนี่ย feel มันก็คล้ายๆกันนะครับคุณก็อาจจะชอบก็ได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยความเห็นไม่ตรงกันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับวัยเป้งนักเลงขาสั้นภาคที่2เนี่ยได้เข้าฉายแล้วตั้งแต่วันนี้ใครที่อยากไปลุ้นใครที่อยากไปลองก็ลองไปดูกันได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการรีวิวภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่และพุ่งสู่600ล้านและกำลังจะมากไปกว่านั้นนั่นคือเรื่องธี่หยดผมได้รีวิวไว้แล้วถ้าใครอยากฟังคลิปรีวิวภาพยนตร์เรื่องธี่หยด2เดี๋ยวผมจะแปะคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ